สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุมื้อวานนี้ ฮานอยกะเข้าแต่เลขวิ่งเลขรูดเนาะค่ะ ฮานอย อาจารย์เซียนซาอุให้วิ่งรูดไว้อยู่ที่ 9 กับ 8 ฟัน 8 ฮานอยก็ออก ส่วนมากมันสิไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเนาะค่ะ ส่วนมากมันสิไปเข้าอยู่เฉพาะจิต ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุให้ไว้ตัวเจาะ 85 58 มันไปออกอยู่เฉพาะจิตเนาะค่ะ ก็มาพิเศษก็มาเข้าเลขวิ่งรูดเนาะค่ะ พิเศษก็มาเข้าเลขวิ่งรูด ปกติก็มาเข้าเลขวิ่งรูด 8 อีกเนาะค่ะ พิเศษเข้า 9 เนาะค่ะ เอาให้วิ่งรูดไว้ที่ 8 กับ 9 พิเศษก็ออก 94 เนาะค่ะ 794 บน ปกติก็มาออก เอาให้วิ่งรูดอยู่ที่ 8 ก็มาออก 638 เนาะค่ะ ตัววิ่งรูดของเฮานี่บ่หลุด แต่ว่าตัวเจาะบ่เข้าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้วิ่งรูดอยู่ที่ตัวใด เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ น้อยมัดรวมเด้อค่ะ รวมเทิงสามน้อยสี่น้อยเทิงเฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP เนาะค่ะ ตัวเลขอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เอาไว้เทิงสี่น้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะคือแนวทางฮานอยมื้อวันที่ 16 ตุลาคม 2565 วิ่งรูด 9 กับ 8 ฟัน 8 เนาะค่ะ เอฟซีก็สิว่าเอาคือตัวเก่ากับมื้อวานนี้ มันก็เฮ็ดได้มาจังซี่เนาะค่ะ มันก็ต้องเฮ็ดไปตามที่เฮาเก่งได้เฮ็ดได้เนาะค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 ฟัน 8 สองตัวก็มี 58 68 08 69 79 59 88 99 เนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็มีอยู่สี่คู่สี่หาง สามตัวก็มี 468 289 608 259 นี่เนาะค่ะ คือฮานอยของเฮามื้อนี้ ถ้าเอฟซีมักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักกะผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ แต่มันเข้าซุมื้อมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ส่วนมากเลขฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุนี่ ถ้าเฮาวิ่งรูดเอานี่ก็สิได้ทุกมื้อเนาะค่ะ ถึงแม้นสิได้น้อย ก็ขอให้มันได้ทุกมื้อ มันก็ดีกว่าเฮาไปเจาะแล้วบ่ถืกเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้แอดก็สิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง กับพี่น้องเอฟซีเฮาก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ ตัวเลขแนวทางฮานอยของเฮามื้อวันที่ 16 นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ ถ้ามักชอบก็จั่งค่อยจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถืกก็บ่ว่ากัน สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวัง มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเด้อ ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ขอให้ถืกกันสู่หน้าสู่ตาเนาะค่ะ มื้อนี้รัฐบาลเฮาก็สิออกคือกัน รัฐบาลออมสิน ฮานอย ลาวสตาร์เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาถูกหวยรวยเงินในมื้อนี้กันสู่คู่สู่คน สวัสดีค่ะ